เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวของทุ่งบางเขนที่มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายไม่ว่าจะเป็นที่มาของชื่อทุ่งบางเขนหรือเรื่องราวของกบฏวรเดชที่เกิดขึ้นกว่า เก้าสิบ ปีมาแล้วก่อนที่จะไปฟังเรื่องเต็มกันขอขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุกกำลังใจที่มีให้กับเรียนรู้อดีตกับตาที่สามนะคะ ที่ดินย่านบางเขนนั้นเป็นที่ดินราคาถูกก่อนที่จะมีคลองเปรมก่อนจะกล่าวถึงเหตุการณ์กบฏวรเดชในครั้งนั้นขอพูดถึงสภาพท้องทุ่งบางเขนเมื่อหลายสิบปีก่อนซึ่งยังเป็นแหล่งห่างไกลความเจริญมีสภาพเป็นป่าเต็มไปด้วยสัตว์ร้ายนานาชนิดทั้งโขลงช้างเสือกวางบางชะนีและสารพันสัตว์อีกมากมายเป็นที่หวาดเกรงแก่ราษฎรจนไม่มีใครกล้าไปทำมาหากินบ้านเรือนผู้คนก็อยู่ไม่กี่หลังคาเรือนที่ดินแถบนี้จึงมีราคาที่ถูกมากและก็หาได้ง่ายจนมีคำเปรียบเทียบของพวกนักดื่มสุราว่าให้เอาที่ดินมาแลกเหล้ากินกัน ในช่วงสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ขุดคลองเปรมประชากรโดยมอบหมายให้สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์หรือช่วงบุญนาคเป็นผู้อำนวยการ เจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์เป็นสมุหพระกราโหมเป็นแม่กลอง พระชลทานวินิจฉัยเป็นผู้ปักหมายกรุยว่าจ้างช่างชาวจีนขุดคลองในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสาม ใช้เวลาขุดสองปีจึงแล้วเสร็จนับเป็นคลองแรกที่ขุดในสมัยรัชกาลที่ห้าคลองเปรมประชากรเป็นคลองที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำเจ้าพระยาคลองบางเขนและคลองอื่นๆการขุดคลองเริ่มจากคลองผดุงกรุงเกษมช่วงหน้าวัดโสมนัสวิหารผ่านบางซื่อบางเขนไปประทุมธานีถึงตำบลเกาะใหญ่แขวงกรุงเก่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นระยะทาง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เส้นสามวาการขุดคลองนี้ก็เพื่อย่นระยะการเดินเรือให้ล่องระหว่างอยุธยากับกรุงเทพได้ง่ายขึ้นและเพื่อเป็นการขยายพื้นที่เพาะปลูกออกไป การขุดคลองเปรมประชากรแล้วทำให้บริเวณทุ่งบางเขนกลายสภาพเป็นแหล่งทำมาหากินโดยมีน้ำบริบูรณ์ราษฎรจากต่างถิ่นเข้ามาหักร้างถางพงจับจองที่ดินจนหมดสภาพป่ากลายเป็นทุ่งนาในที่สุด ที่มาของชื่อบางเขนนั้นนอกจากคลองเปรมประชากรที่เป็นคลองที่ขุดใหม่แล้วคลองบางเขนก็เป็นคลองที่มีประวัติความเป็นมาควบคู่กับทุ่งบางเขนตามตำนานที่มีผู้เฒ่าผู้แก่เล่าสืบต่อกันมาว่ามีท้าวอู่ทองและสมัครพรรคพวกอพยพโยกย้ายหนีโรคหามาจากแดนไกล ผ่านมาทางดอนเมือง ท้าวอู่ทองนำทองคำใส่เรือชะล่าเข็นมาตามคลอง เหตุที่ต้องเข็นเพราะสภาพคลองนั้นตื้นเขินมาก เวลาน้ำลง น้ำในคลองจะแห้งขอด เรือที่เคยพายได้ก็ต้องเข็น พวกที่เข็นเรือมาเหนื่อย ก็จะขอน้ำดื่มจากชาวบ้าน แต่ว่าไม่มีใครให้ ท้าวอู่ทองโมโห ท้าวอู่ทองจึงแช่งไว้ว่า หากพวกชาวบ้านเก็บทองคำที่ตกตามทางได้ ก็ขอให้ทองคำนั้นเปลี่ยนเป็นทองเหลืองให้หมด ท้าวอู่ทองให้คนเข็นเรือชะล่าบรรทุกทองไปถึงบริเวณหนึ่ง ก็เอาทองไปซ่อนไว้ ต่อมาภายหลังจึงเรียกบริเวณนั้นว่าบางซ่อน ซึ่งเพี้ยนมาจากทองซ่อน และสันนิษฐานว่าคำว่าทองเข็นหรือคลองเข็นก็เพี้ยนมาเป็นบางเขน หรืออาจจะเป็นด้วยเหตุที่บริเวณนี้เป็นลุ่มน้ำท่วมถึง มีคลองคุ้งน้ำที่ชาวบ้านมักเรียกกันว่าบาง ประกอบกับผู้คนแถวนี้ทำนากันเป็นส่วนใหญ่ จึงเรียกย่านนี้ว่าทุ่งบางเขน สำหรับคลองบางเขนนั้น เป็นคลองที่เชื่อมต่อระหว่างคลองเปรมประชากรกับแม่น้ำเจ้าพระยา โดยมีจุดเชื่อมต่อระหว่างคลองทั้งสองอยู่บริเวณหน้าวัดเทวสุนทร ซึ่งเป็นวัดที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์ กรณีเหตุการณ์กบฏวรเดชที่จะกล่าวต่อไป ตำนานท้าวอู่ทอง เมื่อกลับมาพูดถึงตำนานท้าวอู่ทอง มิได้มีเฉพาะที่บางเขนเท่านั้น ยังมีเรื่องทำนองเดียวกันนี้ปรากฏอยู่ในพื้นที่ภาคกลางโดยทั่วไป ซึ่งรู้จักกันดีในนามท้าวอู่ทอง หรือพระเจ้าอู่ทองแห่งกรุงศรีอยุธยา ในแถบจังหวัดประทุมธานีมีตำนานเล่าว่า ท้าวอู่ทองขนเงินทอง หนีโรคห่ามากองไว้จนเกิดเป็นโคกใหญ่ถึงสามโคก บริเวณนั้นต่อมาเรียกว่าตำบลสามโคก ในแถบจังหวัดนนทบุรีก็มีตำนานของวัดเขมาภิรตาราม ซึ่งมีเรื่องเล่ากันว่าพระเจ้าอู่ทองทรงส่งสินค้ามาทางเกวียน เกวียนมาพักในที่แห่งหนึ่ง พระเจ้าอู่ทองจึงโปรดให้สร้างวัดขึ้นณที่นั้น เรียกว่าวัดเข็นมา แต่มีผู้แย้งว่าเรื่องราวนี้เป็นเพียงนิยายที่ผูกขึ้นโดยปราศจากความรอบคอบ เกวียนของพระเจ้าอู่ทองเข็นมาจากไหนจึงจะต้องมาพักในที่เป็นวัดเขมาในปัจจุบัน เพราะการคมนาคมในอยุธยามาจากกรุงเทพ เวลานั้นทางน้ำสะดวกที่สุด เหตุไรเล่าพระเจ้าอู่ทองจะต้องเข็นสินค้ามาทางเกวียน แต่ข้อมูลจากตำนานเหล่านี้ก็มักจะนำเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้อง ผูกเป็นเรื่องราวตำนานตามสภาพแวดล้อมในท้องถิ่นนั้นๆ ถือได้ว่าเป็นสิ่งมีความสำคัญอยู่ไม่ใช่น้อย ต่อมาเรื่องราวของกบฏวรเดช เรื่องราวของทุ่งบางเขนดูน่าสนใจยิ่งขึ้น เมื่อเกิดเหตุการณ์กบฏวรเดช เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้ เจ็ดสิบหก เหตุการณ์ครั้งนั้นเป็นผลสืบเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า โดยมีบุคคลกลุ่มหนึ่งรวมตัวกันในเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ในนามว่าคณะกู้บ้านเมือง ซึ่งประกอบด้วยทหารและพลเรือนคือ นายพันเอกพระยาศรีสิทธิสงคราม นายพันโทสามคน พันตรีแปดคน และนายทหารชั้นรองรองลงมาอีกจำนวนหนึ่ง ฝ่ายพลเรือนมีหม่อมเจ้าสิทธิพรกฤษดากร หม่อมเจ้าสุขปารภกมลลาศ หม่อมเจ้าวิเศษศักดิ์ชยางกูล พระยาสราภัยพิพัฒน์ นายหลุยคีรีวัฒน์โดยมีพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าบวรเดชกฤษดากร เป็นหัวหน้าคณะ การวางแผนบีบบังคับคณะรัฐบาล ซึ่งมีพระยาพหลพลพยุหเสนาเป็นนายกรัฐมนตรีให้ลาออก เพราะไม่พอใจการบริหารประเทศ คณะกู้บ้านเมืองได้เกลี้ยกล่อมทหารและพลเรือนในหลายจังหวัดเช่น นครราชสีมา สระบุรี พระนครศรีอยุธยา เพชรบุรี ให้รวมกำลังพลกัน เคลื่อนมายึดดอนเมือง เมื่อยึดดอนเมืองได้แล้วก็ส่งให้ผู้แทนเข้ามาเจรจา ขอเรียกร้องกับรัฐบาลหลายประการ ซึ่งรัฐบาลไม่สามารถที่จะตกลงได้ กำลังทหารของฝ่ายกบฏจึงเคลื่อนจากดอนเมืองเข้ามายึดกรุงเทพ แม้ฝ่ายรัฐบาลจะส่งผู้แทนไปเจรจาให้ถอยออกไปเพื่อเห็นแก่ความสงบสุขของบ้านเมือง ก็ไม่ยินยอม ฝ่ายรัฐบาลได้แต่งตั้งให้นายพันโทหลวงพิบูลสงคราม นำกำลังทหารออกต่อต้านคณะกู้บ้านเมือง เมื่อเช้ามืดของวันที่ สิบสอง ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ฝ่ายกบฏเคลื่อนกำลังส่วนหนึ่ง เข้ายึดบริเวณแคราย วัดเสมียนนาลี สถานีรถไฟบางเขน และวัดเทวสุนทร ฝ่ายรัฐบาลก็รวบรวมกำลังทหารในพระนคร จัดเป็นกองผสมมีทหารรวมสามกองพัน ทหารม้าหนึ่งกองพัน กับปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน โดยการนำของพันโทหลวงพิบูลสงคราม เข้ายึดแนวสถานีบางซื่อ สนามเป้า สามเสน และมักกะสัน ฝ่ายกบฏปล่อยให้เครื่องบินโฉบร่อนอยู่เหนือน่านฟ้ากรุงเทพ ทหารของรัฐบาลก็ยิงปืนใหญ่ต่อสู้กัน มิให้เครื่องบินยิงกระสุนกราดลงมา พระยาพหล นายกรัฐมนตรีออกคำสั่งให้เรือรบใช้ปืนใหญ่ยิงถล่มดอนเมือง ทว่าผู้บัญชาการทหารเรือไม่ยอมปฏิบัติตาม ทั้งยังประกาศตนเป็นกลางอย่างเด็ดเดี่ยว ในวันที่ สิบสาม ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบหก กองทหารของฝ่ายรัฐบาลเริ่มโจมตีฝ่ายกบฏจึงเกิดการต่อสู้ปะทะกันอย่างรุนแรงจนเป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต ผนังอุโบสถวัดเทวสุนทรถูกกระสุนปืนใหญ่เป็นช่องโหว่กุฏิสงฆ์ถูกกระสุนปืนกลได้รับความเสียหายพระภิกษุและลูกศิษย์ในวัดรวมทั้งชาวบ้านพากันหนีกระจัดกระจายคณะกู้บ้านเมืองต้องถอยร่นไปแต่เหตุการณ์ก็มิหยุดหย่อนอยู่เพียงแค่นั้นในวันที่ สิบห้า ตุลาคมกองทหารฝ่ายรัฐบาลได้ลุกยึดเข้าอำเภอบางเขนเดิมนั้นอยู่ใกล้กับตลาดบางเขนฝ่ายกบฏถอยหนีไปยึดบริเวณสถานีหลักสี่และดอนเมืองกองทหารฝ่ายรัฐบาลปะทะกันอย่างรุนแรงกับกองทหารของคณะกู้บ้านเมืองกองทหารฝ่ายรัฐบาลได้ส่งกำลังส่วนใหญ่ขึ้นไปทางรถไฟโดยทหารราบจากปราจีนบุรีหนึ่งกองพันทหารปืนใหญ่และปตออยู่หน้าขบวนสองกระบอกในบังคับบัญชาของพันเอกหลวงกาดสงครามเคลื่อนขบวนจะเข้าตีบริเวณกรมอากาศยานดอนเมือง พอขบวนรถไฟผ่านที่ว่าการอำเภอบางเขนไปได้ประมาณสองร้อยเมตรก็พอดีกับกองระวังหลังคณะกู้บ้านเมืองได้ปล่อยหัวรถจักรโดยใช้ความเร็วเต็มที่จากดอนเมืองเข้าชนขบวนรถไฟของฝ่ายรัฐบาลที่บริเวณหน้าโรงเรียนตำรวจนครบาลทำให้นายทหารนายสิบปตอและเจ้าหน้าที่รถจักรเสียชีวิต สิบเอ็ด คนคณะกู้บ้านเมืองระดมยิงอย่างรุนแรงอยู่พักหนึ่งฝ่ายรัฐบาลซึ่งตั้งอยู่ที่สถานีรถไฟบางซื่อก็ยิงไปยังสถานีรถไฟหลักสี่และดอนเมืองเพื่อช่วยเหลือฝ่ายรัฐบาลกระสุนปืนใหญ่บางลูกตกลงที่ว่าการอำเภอบางเขนทำให้อาคารพังไปซีกหนึ่ง วันรุ่งขึ้นคณะกู้บ้านเมืองรู้ว่าไม่สามารถต่อสู้ได้จึงถอยหนีจากดอนเมืองฝ่ายรัฐบาลก็เข้ายึดและตามไปติดๆโดยเข้ายึดดอนเมืองชุมทางบ้านภาชีจนกระทั่งวันที่ สิบเก้า ตุลาคมกองผสมของรัฐบาลจึงเตรียมเข้าตีคณะกู้บ้านเมืองถอยหนีไปถึงปากช่องในที่สุดก็พ่ายแพ้แก่กองผสมของฝ่ายรัฐบาลพระองค์เจ้าบวรเดชขึ้นเครื่องบินหนีไปอยู่ไซ่ง่อนพรรคพวกบางส่วนหนีผ่านศรีโสพลเข้าสู่กรุงพนมเปญบางก็ถูกยิงตายแต่ส่วนใหญ่ยอมแพ้แก่รัฐบาลอย่างสิ้นเชิงสำหรับทหารฝ่ายรัฐบาลอีกส่วนได้ติดตามฝ่ายกบฏไปทันกันที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเกิดการปะทะกันขึ้นอีกครั้งหนึ่งเป็นผลให้พันเอกพระยาศรีสิทธิสงครามผู้นำทหารของคณะกู้บ้านเมืองถูกยิงเสียชีวิต ในการปราบปรามคณะกู้บ้านเมืองนี้มีฝ่ายรัฐบาลเสียชีวิตรวมทั้งสิ้น สิบเจ็ด คนส่วนฝ่ายคณะกู้บ้านเมืองเท่าที่ทราบมีจำนวนผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น แปด คนซึ่งรัฐบาลได้ทำพิธีฌาปนกิจให้ที่ท้องสนามหลวงสำหรับความเสียหายของราษฎรในแถบบางเขนและดอนเมืองนั้น เล่าลือกันว่ามีคนตายและบาดเจ็บจำนวนมาก แต่จากการสำรวจของรัฐบาล เพื่อที่จะจ่ายเงินทดแทนนั้น มีราษฎรตายเพียงหนึ่งคน และพระภิกษุมรณภาพหนึ่งรูป ราษฎรบาดเจ็บสาหัสมีหนึ่งคน อาคารบ้านเรือนและที่พักเสียหายรวม สี่สิบแปด รายการ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบในทางวัตถุแล้วความเสียหายที่เกิดขึ้นอาจจะไม่มากนัก แต่ผลทางด้านจิตใจต้องใช้เวลาเยียวยาอีกนาน กว่าจะกลับสู่สภาพเดิม ทั้งๆที่กบฏวรเดชสิ้นสุดลงในเวลาอันสั้น แต่ก็มีผลตามมาอีกมากมาย ซึ่งในวิทยานิพนธ์ของเรื่องกบฏวรเดช ปีพุทธศักราช สองสี่เจ็ดหก ของคุณนิคมจารุมณีได้วิเคราะห์ไว้ว่ากบฏวรเดชมีส่วนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ทำให้พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสละราชสมบัติในเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และอาจถือได้ว่ากบฏวรเดชเป็นสงครามกลางเมืองที่ขยายขอบเขตกว้างขวางเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติไทย เพื่อเป็นอนุสรณ์แก่ผู้เสียชีวิตในการปราบคณะกู้บ้านเมืองในครั้งนั้น ทางรัฐบาลจึงสร้างอนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญ ซึ่งเดิมเรียกว่า สิบเจ็ด ทหารและตำรวจ บางครั้งก็เรียกว่าอนุสาวรีย์ปราบกบฏ ตั้งอยู่บริเวณสี่แยกพหลโยธินหลักสี่ บางเขน แม้ว่าปัจจุบันสภาพทุ่งบางเขนจะเปลี่ยนแปลงไป กลายเป็นแหล่งชุมชนขนาดใหญ่ มีสถานที่สำคัญเช่น สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ท่าอากาศยานดอนเมือง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รวมทั้งเส้นทางคมนาคม ถนนวิภาวดีรังสิต และยกระดับทับซ้อนจากดอนเมืองถึงดินแดง แต่ในความทรงจำของผู้คนรุ่นเก่า ก็ดูเหมือนจะไม่อาจลืมเลือนเหตุการณ์ในครั้งนั้นได้ สำหรับวันนี้ The Third Eye ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ